สวัสดีครับโค้ชมารินนะครับ คลิปนี้ผมจะมาให้เทคนิคการเทรดทองด้วย Price Action นะครับ ก็แบบที่ผมใช้เลยเนาะก็ง่ายๆ คลิปสั้นๆแล้วกันเนาะวันนี้ ก่อนอื่นเลยเราเปิดมาที่กราฟเนี่ยอ่ะเราน่าจะดูอะไรก่อนนะครับ คือจริงๆแล้วว่ากราฟทองอ่ะมันก็เหมือนกับกราฟอื่นๆทั่วๆไปนั่นแหละ เหมือนกับทุกตลาดทุกอ่าทุกคู่ทุก time frame อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นพฤติกรรมการซื้อขายเป็นสถิติการซื้อขายเหมือนกันนะครับ ให้เข้าใจ nature ของกราฟแล้วก็การเทรดก่อนเนาะส่วน price action เนี่ยก็คือการดูพฤติกรรมราคาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นบนกราฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแท่งเทียนหรือว่ารูปแบบการซื้อขายหรืออ่าการแสดงออกของ indicators ต่างๆ นะครับ ถือว่าเป็น price action ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าราคาจะทำอะไร indicator แสดงสรุปออกมาให้ยังไงนะครับ ทั้งหมดเราเรียกว่า price action หมดเลยเนาะ ไม่ใช่แค่แท่งเทียนหรือว่าแนวรับแนวต้านหรืออะไรเท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ถ้าเป็นสไตล์ผมนะ ก็เปิดมาที่กราฟผมจะดูอ่า market structure ก่อน แล้วก็จะไปดู major structure หรือ major trend ก่อนว่าโครงสร้างหลักของตลาดหรือว่า time frame ใหญ่ๆ เนี่ยเขาเป็นทิศทางหลักเนี่ยมันเป็นยังไงอยู่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็มักจะเปิดดูประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่า in case ที่บางเคสที่ราคาเนี่ย สี่ ชั่วโมงมันอาจจะมองไม่ค่อยออกว่า เอ๊ะ มันขึ้นไปขนาดนั้น แล้วมันก็ลงมา แล้วมันก็กองกองอยู่ตรงเนี้ยอ่ะ เมื่อกี้เราอาจจะเห็นแล้วว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเป็น sideway ใช่ไหมครับ ชัดเจนมาก สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันอยู่ในเทรนอะไรเนี่ย มันเหมือนจะขึ้น แล้วก็เหมือนหักลง สรุปแล้วมันเป็นเทรนขาลงหรือยังนะครับ ถ้ามันยังไม่ชัดเจนแบบเนี้ย เราก็อาจจะกระเถิบขึ้นไปอีก time frame หนึ่งก็ได้ อ่ะ ผมก็จะไปดูที่ time frame daily นะครับ daily เราก็เห็นว่าราคาเทลงมาหนักมากเลย แล้วก็มีการกระชากขึ้นมา แล้วก็ทุบลงอีก อ่ะ มันก็เริ่ม เอ๊ะ ยังไง เหมือนจะเป็นขาลงที่จะปรับขึ้น แล้วก็ลงมา แล้วทีนี้ low ใหม่มันจะยกสูงขึ้นไหม หรือว่าอะไรนะครับ เราต้องเปิดไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเห็นรูปแบบการซื้อขายหรือว่าทิศทางของมันนะครับ อ่ะ เราอาจจะย้อนกลับไปอีกนิดนึง หรือว่าต้องกระเถิบขึ้นไปดู weekly แล้วนะครับ อ่า พอ weekly ชัดเจนแล้วว่าราคาอยู่ในเทรนขาขึ้นใช่ไหมครับ ที่ตอนนี้อาจจะเริ่มมีการย่อตัวลงมา หรือเริ่มมีการพักตัวบ้างในช่วงตรงนี้นะครับ ทีนี้เราเริ่มเห็นความเป็นขาขึ้นแล้ว เราจะยังไม่ดูตรงปัจจุบันมากนะครับ เอาเป็นว่าภาพรวมภาพกว้างคือมันเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องหากรอบที่กำลังซื้อขายอยู่นะครับ กรอบราคาที่กำลังซื้อขายอยู่ อาจจะเป็นตรงไหนลองหาจุดสวิงอ้างอิงอ่ะที่ daily ผมกลับมาที่ daily อีกทีหนึ่งแล้วลองลองดูหลาย ๆ มุมมองนะครับ ลองดูหลาย ๆ มุมมอง แล้วพยายามหาจุดอ้างอิงบนกราฟให้ได้เนาะอย่างเคสนี้นะครับอ่ะผมก็จะใช้จุดสวิงหลัก ๆ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือล่าสุดเลยเนาะเป็นจุดล่าสุดที่ราคาเพิ่งจะเฉลยด้วยการลงดิ่งลงมาตรงนี้ แสดงว่าโอเค ตรงนี้เป็นจุด swing high ใหม่ที่อยู่ต่ำลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะตีกราฟได้ว่า แบบนี้จาก time frame daily นะครับ จาก swing high ข้างบนนะครับ high ที่ หนึ่ง มาหา high หลักที่ สอง นะครับ ก่อนหน้านี้มันอาจจะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็ปรับขึ้นมาเรื่อยๆ ปรับขึ้นมาเรื่อยๆ คือพฤติกรรมการซื้อขายมันค่อนข้าง dynamic แล้วมันก็จะเปลี่ยนรูปแบบการซื้อขายอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นเราอย่าลืมอัปเดตโครงสร้างตลาดด้วยนะครับ ส่วนฝั่งล่างล่ะ เราก็เห็น swing low ตรงนั้นใช่ไหมครับ ที่เป็นจุดต่ำสุดที่ชัดๆเลยเด้งชัดๆเลยนะครับ swing low อื่นๆ ก็อาจจะเป็นแค่สวิงย่อย เราก็ตีมาหาจุดที่ สอง ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่า ตีมาหาจุดที่ สอง ตรงนี้ เราก็จะได้ว่ายังไง มันเป็นเหมือนสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ แสดงว่าอ่าสามเหลี่ยมเนี้ยเป็นลักษณะคล้ายๆสามเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหมครับ เพราะว่าราคาเนี่ยเริ่มบีบเข้าหากันตรงกลางนะเราก็จะได้เราก็จะได้สมมุติฐานถัดๆไปนะครับ แล้วการที่สามเหลี่ยม อันนี้มันก็จะไปโยงกับ theory หรือทฤษฎีนิดนึงนะครับว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยมันเกิดขึ้นในเทรนขาขึ้นใช่ไหมเกิดขึ้นในเทรนขาขึ้น ก็อาจจะเป็นการพักตัวเพื่อไปต่อก็ได้นะครับ ใช้คำว่า possible หรืออาจจะเป็นไปได้นะครับ แต่ที่แน่ๆในกรอบของสามเหลี่ยมเนี่ยสามเหลี่ยมก็คือราคาเนี่ยจะทำ swing high ต่ำลงและ swing low ยกสูงขึ้นเพื่อบีบเข้าหากันใช่ไหมครับ เราก็จะอ้างอิงจากพฤติกรรมหลักก่อนนะครับ อ้างอิงพฤติกรรมหลักก่อน แสดงว่าตรงเนี้ยราคาเขาอาจจะลงไม่ถึงโซนแนวรับตรงนี้ก็ได้นะครับ อาจจะไปก็ได้นะ แต่ว่าจากกรอบราคาแล้วเราก็จะตั้งสมมุติฐานว่าเนี่ยราคามันเริ่มบีบเข้าหากัน นี้ก็เตี้ยลงแสดงว่าอันนี้ก็น่าจะยกสูงขึ้นตามแนวระนาบใช่ไหมครับ แล้วถ้าขึ้นไปอีกก็อาจจะเตี้ยลงบีบเข้าแบบนี้อีกเป็นต้นนะครับ แต่มันจะเบรกออกไปจากกรอบสามเหลี่ยมนี้เมื่อไหร่ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราก็จะใช้ถึงเวลาที่จะต้องใช้ multiple time frames analysis นะครับ อันนี้ดูคลิปเพิ่มเติมในช่องได้นะ เรื่องของการใช้หลาย time frame ประกอบกันในการวิเคราะห์นะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้ที่เราคาดการไว้ว่าราคาเนี่ยอาจจะมาทำ swing low ใหม่ที่อยู่ต่ำลงได้นะครับมันอาจจะไม่ถึงกรอบ trend line หรือมันอาจจะเลยออกไปก็เป็นไปได้นะครับเพราะอย่าลืมนะว่าบริเวณแนวรับแนวต้าน trend line อะไรพวกนี้มันเป็นบริเวณราคาเป็นโซนนะครับ ไม่ใช่แค่เส้น trend line อย่างเดียวเนาะก็เราก็จะได้ถึงเวลาที่จะต้องอ่าเขาเรียกว่าซูมลงไปดูใน time frame เล็กนะครับ ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้มันเกิดพฤติกรรมพักตัวขึ้นใช่ไหมครับ ที่เราเห็นใน time frame หนึ่งชั่วโมงเมื่อกี้อ่าเราก็มองไปทางซ้ายมือซิว่าทางซ้ายมือเราอาจจะมีแนวรับอะไรบ้างที่มันอยู่ใกล้ๆกับกรอบ trend line ข้างล่าง ซึ่งมันสอดคล้องกับการที่ราคาเนี่ยอาจจะกลับตัวก่อนถึง trend line หรือว่าบริเวณ trend line แล้วยก swing low ใหม่สูงขึ้นนะครับตามแนวระนาบอ่าก็ดูซิว่าตรงนี้อันตรงนี้จะไปใช้เป็น support ประเภทไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า Dynamic ไม่น่าจะใช้ได้อันนี้ Static เนี่ยน่าจะใช้ได้นะครับ เพราะว่า slope ก็คือมี trend line อยู่แล้วถูกไหม ส่วน static เนี่ยอาจจะเป็น demand zone หรือว่าเป็นแนวรับหรือว่าเป็น flip zone อะไรตรงนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่จะหาเนาะ ส่วนของของผมนะ ผมจะดูอันนี้จะมาแชร์ให้ว่าดูยังไงนะครับ สี่ ชั่วโมงเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าราคาเนี่ยมันเทลงมาหนักมาก แล้วก็มาพักตัวตรงนี้ แต่ว่ามันยังไม่ถึงบริเวณโซนกรอบล่างใช่ไหมครับ มันมาติดไอ้ตรงซ้ายมือตรงนี้อยู่โซนเดียวกันอ่าแต่ว่าอารมณ์ตลาดนะครับ ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะดูด้วยว่า ตอนนี้ในภาพล่าสุดเลยอ่ะในภาพล่าสุดเลยก็คือ ราคามันเป็นขาลงในเทรนย่อยอยู่ใช่ไหมครับ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น bearish momentum อยู่ sentiment เนี่ยเป็น bearish momentum แรงซื้อถามว่ามีหรือยังก็ยังไม่ถึงกับมีแต่แรงขายเองก็ชะลอมันก็เลยเกิด sideway นะครับ แล้ว sideway เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเบรกขึ้นไปได้ทั้ง สอง ทางเลยถูกไหมครับ ซึ่ง sideway เนี้ยมันเกิดบริเวณใกล้ๆกับกรอบล่างของสามเหลี่ยมเมื่อกี้เลย ซึ่งราคาอาจจะสันนิษฐานก็คือราคาอาจจะยก low สูงขึ้นได้ อาจจะเป็นแถวๆนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น sideway เนี้ยเราก็อาจจะต้องรอราคามันเบรกไปก่อนก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวลงไปดูรายละเอียดกันอีกที อันนี้ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ sideway เนี้ยเราอาจจะรอราคามันเบรกไปก่อนก็ได้ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น หนึ่ง low กับ หนึ่ง high นะครับ ซึ่งมันอาจจะทำ low ต่ำอีกอ่า low ใหม่ต่ำลงไปอีกก็ได้ อาจจะไปอยู่ใกล้ๆ trend line เพื่อไป test อะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางทีเราอาจจะเจอสถานการณ์ที่เรียกว่าไง เหมือนราคาจะเบรกลงไปใช่ไหมเบรกลงไปปุ๊บ แล้วใครปิด sell ไม่ทันอย่างเงี้ย ราคาวิ่งกลับขึ้นมาเบรกข้างบนอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะดูแต่ sideway เนี้ยพอมันเบรกลงล่างเราก็จะเทรดตามทิศทางที่ราคา break out ไปใช่ไหม แต่เราอาจจะลืมดูโครงสร้างหลักของมันไปว่ามันเบรกไปชนกรอบใหญ่หรือเปล่า มันก็เลยมีการแบบ reverse ขึ้นมาแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างหลักเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยที่อยากให้เน้นนะครับ แล้วทองคำเนี่ยเป็นอะไรที่ทำพฤติกรรมซื้อขายค่อนข้างชัดเจน เพราะว่า volume การซื้อขายมันค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ มันก็เลยทำ pattern แบบชัดมาก มันวิ่งเยอะมันก็ทำ pattern ชัดนะครับ ยิ่ง time frame ใหญ่ๆ time frame เล็กๆก็ทำชัดมากแล้ว time frame ใหญ่ก็มันก็ยิ่งชัดเข้าไปใหญ่นะครับ พวกคู่เงินบางคู่ที่มันวิ่งช้าๆ บางทีบางครั้งพฤติกรรมมันอาจจะไม่ชัดเจนมากเนาะ อ่ะ ก็สันนิษฐานได้ว่าราคาเนี่ยอาจจะเบรกขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการ retest ขึ้นได้ หรือว่าอาจจะเบรกลงไปชนกรอบล่างแล้วก็ค่อยกลับตัวขึ้นมาก็ได้นะครับ แต่ถามว่ามีโอกาสเบรกกรอบล่างลงไปเลยไหม ก็มีนะครับ เราต้องคิดหลาย ๆ possibilities เลย คือมันมีความเป็นไปได้หลายอย่างมาก เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราไม่รู้เลยว่าตลาดมันจะไปทางไหน เราก็จะต้อง ค่อยๆ รอให้ราคาเฉลย ถ้าเราไม่แน่ใจเราไม่ชัวร์นะ ถ้าเรามองแล้วเห็นแบบโหมีความเป็นไปได้หลายแบบจัง อาจจะขึ้นตรงนั้น อาจจะลงตรงนี้ อาจจะลงแล้วเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็รอให้ราคามันเฉลยมากขึ้นมากขึ้นจน possibilities มันน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ win rate เราจะมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็จะเหลืออยู่แค่แบบจากสี่ choice เหลือสาม choice เหลือสอง choice อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ possibilities มันลดน้อยลงแล้วเราจะเริ่มตัดสินใจได้ง่ายขึ้นและไม่มีจนมากจนเกินไปนะครับ ทีนี้ตรง sideway นี้เราจะทำอะไรต่อ ถ้าจะดูลึกลงไปอีกก็ไปดูที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นว่าราคาทำกรอบ sideway ที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอ่ะใครจะไปใช้ demand supply ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนแนวรับเนี่ยจากเดิมที่มันเคยตรงนี้เป็นล่างสุดใช่ไหม เขาเปลี่ยนบริเวณซื้อขายมาเป็นแถวๆนี้แล้วเห็นไหมครับ ที่ราคามีการ test บ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นบริเวณนี้อ่าเราก็จะได้ sideway มาแล้ว ซึ่งตรงเนี้ยหลายๆ คนจะเริ่มตัดสินใจในการเทรดได้แล้วนะครับอ่ะแต่ว่าถ้าใครที่เป็น trend trader ก็จะไม่เทรดใน sideway ถูกไหม ก็จะรอให้ราคามันเบรกเป็นเทรนด์แสดงอาการของลักษณะเทรนด์ก่อนคือมี trending swing swing high swing low ยกสูงขึ้นหรือหรือลดต่ำลงเป็นซีรีส์ก่อนที่เขาจะเทรดใช่ไหมครับ แต่ก็ keep in mind ว่าข้างล่างมีกรอบมีกรอบล่างของสามเหลี่ยมอยู่นะ มันอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ ส่วนข้างบนกรอบข้างบนอยู่อีกไกลเลย ก็มีโอกาสที่ฝั่งซื้อเขาจะซื้อถ้าวางแผนฝั่งซื้อนะ มันก็มีโอกาสที่จะ risk reward ค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้อ่ะก็อาจจะเหมาะกับการเทรดแบบ sideway ใครที่ใครที่เป็น sideway traders เนี่ยก็จะเก็บบนเก็บล่างใช่ไหมครับ แต่พอราคามันเบรกปุ๊บ ก็อาจจะมีบ้างที่โดน stop loss หรือถ้าไหวตัวทันก็อาจจะรอดไปนะครับอ่ะวิธีสังเกตอีกทีหนึ่งก็คือ เราสังเกตไหมว่าราคาเนี่ยมันกระทุ้งแนวรับเยอะมากเลยใช้คำศัพท์ง่ายๆเราจะได้เข้าใจง่ายๆ มันเหมือนแบบ test บ่อยใช่ไหมข้างบนเนี่ยมีอยู่ สอง รอบ แล้วก็รอบนี้ไปไม่ถึง รอบนี้ก็ไปไม่ถึง รอบนี้ก็ไปไม่ถึง แสดงว่าแรงซื้อมันน้อยกว่าใช่ไหมครับ มันตกลงถูกไหมแต่ราคาเนี่ยพยายามที่จะเห็นไหมอันนี้เป็นสวิงย่อยนะครับ ราคาเนี่ยลงมากระทุ้งแนวรับหลายรอบมากๆเลย แล้วทิศทางก่อนหน้าเป็นอะไร เทขายลงมาใช่ไหมครับ แล้วอีก trick หนึ่งเลยก็คือ การพักตัวส่วนใหญ่นะครับ มักจะเป็นการพักตัวเพื่อไปต่อตามทิศทางก่อนหน้านะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเกิดเทรนขาลงเล็กๆขึ้นถูกไหมอ่า ก็แสดงว่าราคาเนี่ยเหมือนจะเหมือนจะจ่อเบรกแนวรับอะครับทำท่าอย่างนั้นนะ ซึ่งถามว่ามีโอกาสเด้งขึ้นไปไหมมีนะครับ เราไม่รู้ว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดตัดสินใจเล็กๆ แล้วเห็นไหมมันจะเริ่มเป็นเหมือนกับพวก day trader scalper อะไรพวกนี้แล้ว ตรงนี้ราคายังไม่หลุดผ่านไปได้ คนที่รีบตัดสินใจ sell ตรงนี้เลย เพราะว่าแท่งแดงแท่งเดียวเนี่ยก็ อาจจะไป sell ใส่แนวรับได้ เหมือนไปเหมือนไปขายของถูกบริเวณบริเวณเนี้ยนะครับ เหมือนไปขายของถูกในช่วงเนี้ยอ่าในช่วงกรอบเนี้ยก็คือข้างบนน่ะคือของแพงข้างล่างคือของถูก เพราะฉะนั้นเราแบ่งแดนนะครับ ส่วนกรอบเล็กลงไปอีกตรงนี้นะครับ มันก็จะแบ่งอย่างนี้อ่าข้างบนเนี่ยของแพง ข้างล่างของถูกนะครับ พยายามหากรอบราคาให้เจอเนาะ กรอบย่อยกรอบหลักก็แล้วแต่นะครับ เราก็ แต่ทีเนี้ยพอกรอบมันเล็กลงปุ๊บ มันจะเริ่มมี factors อื่นๆ เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว อย่างเช่น market session session function อะไรต่างๆ อย่างเช่นตอนนี้มันเป็นตอนเช้าเนี่ย volume มันอาจจะไม่เยอะมาก เดี๋ยวพอลอนดอนเปิด นิวยอร์กเปิดปุ๊บ มันอาจจะมีแรงมากพอที่จะอาจจะกดราคาลงไปทำ low ใหม่ต่ำลงแล้วเบรกแนวรับได้ อ่า แล้วมันอาจจะมีการย่อลงมาแบบนี้นะครับ หรือว่ามันอาจจะพาเบรกขึ้นไปทำ high ใหม่สูงขึ้น แล้วก็มีการย่อลงมาแล้วก็ขึ้นไปหากรอบบนต่ออะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะมีระยะในการวางแผนเข้าเทรดเนาะ เพียงแค่หา market structure นะครับ หาโครงสร้างตลาดให้เจอ เราจะได้รู้ว่าเราจะทำอะไรต่อ แล้วเราจะไปเลือกแนวรับแนวต้านไหนดีที่มันสัมพันธ์กับกรอบราคา market structure ส่วนเทคนิคการเข้าหรือว่าอ่าวิธีการเข้าเทรด อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าเราจะไปใช้เทคนิคการเข้าแบบไหนนะครับ ส่วนของผมเองก็จะใช้เป็น candlesticks ซะส่วนใหญ่นะครับ เป็น candlesticks confirmation ซึ่งถ้าอยากรู้รายละเอียดเยอะๆเลย แล้วก็มีตัวอย่างอีกเยอะมากมายนะครับ ก็สามารถเรียนใน Pocket Price Action ได้นะครับ หรือว่าจะลองอ่าน สิบสาม เทคนิคเทรด Forex แบบมือโปร เพื่อให้เข้าใจเครื่องมือหรือว่าเทคนิคทฤษฎีต่างๆ เข้าใจตลาด เข้าใจพฤติกรรมซื้อขายพวกนี้ก่อนเนาะ ก็จริงๆแล้วทุกคู่นะครับ คนก็จะทำเหมือนกันนี่แหละ ก็คือดูพฤติกรรมราคา หากรอบ หาแนวรับแนวต้าน แล้วก็รอราคามาถึง แล้วก็ confirmation นะครับ ประมาณนี้ ก็พอทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจากตอนแรกๆมันอาจจะยาก มันจะกลายเป็นง่ายเองนะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูได้นะ ลองนำไปใช้กับทองคำ ไปใช้กับคู่เงิน ใช้กับ Stocks ใช้กับ อ่า Index หรือว่าอะไรก็ลองได้หมดเลย ทำเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ในคลิปนี้ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ไว้ทำคลิปความรู้ใหม่แล้วเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ